ครูลิ้นดำ ครั้งแรกที่ฉันเข้ามาในห้องแล็บภาษาเมื่อตอนม.1 ฉันตื่นตาตื่นใจมากกับคอกสี่เหลี่ยมเล็กๆที่กั้นด้วยพาร์ติชั่น มีกระจกบางๆใสๆ ในคอกมีหูฟังครอบวางอยู่ช่องละอัน ในห้องแล็บนั้นเปิดเครื่องปรับอากาศเย็นเฉียบ ครูที่สอนภาษาอังกฤษเดินมาหน้าห้อง บอกให้นักเรียนทุกคนเข้าประจำที่โต๊ะเพื่อเตรียมฟังเสียงจากหูฟังในบทเรียนที่ครูกำลังจะสอน
เราจะเรียนที่นี่กันสัปดาห์ละครั้ง เพราะต้องเวียนกันใช้ทุกระดับชั้น เพราะฉะนั้นเวลาเดินมาเรียน หัวหน้าห้องต้องคอยดูแลเพื่อนให้มาตรงเวลา ห้ามสายห้ามขาดห้ามแวะไปที่อื่น ไม่งั้นถ้าเวลาน้อยเกินไปจะฟังไม่จบบท เอาล่ะ วันนี้เริ่มกันเลย นักเรียนใส่หูฟังได้ค่ะ
ทุกคนนั่งกันที่โต๊ะซึ่งมีตัวเลขระบุไว้ตามเลขที่ ฉันเลขที่ 15 ก็ได้นั่งโต๊ะตัวที่ 15 หูฟังของโต๊ะนี้ดูเหมือนจะอันใหญ่กว่าเพื่อนและมีฟองน้ำนุ่มหนา หุ้มด้วยหนังนิ่มอย่างดี เพื่อนที่นั่งโต๊ะข้างๆชะโงกมาดู
โห หูฟังสวย ขอแลกได้ปะ
ฉันหันไปยิ้มให้ ไม่ทันได้ตอบอะไรครูก็เริ่มพูดต่อ
อ้าว กดเปิดที่ปุ่มสีแดงตรงมุมโต๊ะด้านซ้าย มีไฟขึ้นไหมโต๊ะไหนไม่ติดบ้าง โอเค ติดทุกโต๊ะนะ ปรับเสียงเบาหรือดังได้ที่ปุ่มข้างๆหูฟังด้านขวา เจอไหม ดีมาก เปิดแบบฝึกหัดบทที่ 1 ฟังและเขียนศัพท์ตามที่ได้ยินเลยค่ะ
หลังจากนั้นมีเสียงกึกกักคลืดคราดดังมาซ่าๆเบาๆ คล้ายตอนจูนหาคลื่นวิทยุก่อนที่จะเริ่มชัดขึ้น
Lesson 1 Listen and write. Competition. Competition. Balcony. Balcony. Piranha. Piranha. Prediction. Prediction. Songkran Day. Songkran Day.
5 คำแรกฉันฟังเข้าใจชัดเจนและเขียนตามได้ทัน ในขณะที่เพื่อนข้างๆอีกสองคนชะเง้อชะแง้มามองจนครูต้องดุใส่ไมโครโฟน
ไม่ต้องดูเพื่อน ทำของตัวเองไป ได้ยินยังไงก็เขียนไปอย่างนั้น
เสียงดังเข้ามาทางหูฟังจนสะดุ้ง กระทั่งศัพท์คำที่ 6 เสียงตะกุกตะกักครึกคราดก็ดังขึ้นอีกจนฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
Souvenir. Souvenir.
โชคดีที่ยังพอฟังได้ ฉันเดาศัพท์แล้วเขียนตามที่คิดว่าใช่ คำที่ 7 คราวนี้นอกจากจะมีเสียงครืดคราดแทรกดังขึ้นแล้ว
Achieve. Achievement.
闭嘴！
ยังได้ยินเหมือนเสียงอะไรบางอย่าง
你以为你是谁？滚开！
Binocular.
别烦我！
หรือใครบางคนกำลังพูด
Declaration.
闭嘴！
อะไรบางอย่าง
我恨你，
หางเสียงคล้ายภาษาจีน
你这缺德鬼！
ฉันพยายามแยกคำแต่ตอนนี้ก็แยกไม่ออกแล้ว คำต่อๆมาเหมือนวิทยุย้ายคลื่น
Yachts.
คราวนี้ฉันได้ยินเสียงเฉพาะภาษาจีน
你以为你是谁？
เป็นเสียงผู้หญิง
滚开！别烦我！闭嘴！我恨你，你这缺德鬼！
แม้แปลไม่ออกว่าพูดอะไร แต่ฉันก็พอจับน้ำเสียงได้ว่าคนพูดกำลังโกรธ ฉันพยายามยกมือโบกเรียกครูเพื่อจะบอกว่าหูฟังน่าจะมีปัญหา แต่ครูที่กำลังก้มหน้าก้มตาเขียนอะไรบางอย่างบนโต๊ะก็ไม่เห็น ในขณะที่ฉันตัดสินใจจะถอดหูฟังออกนั้น จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงคำรามตะคอกเสียงดังสนั่นในหูฟังจนประสาทตื่นทั้งตัว หน้าชาเหมือนถูกตบ เสียงนั้นเป็นเสียงร้องด่าด้วยภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำ
ขอให้ชิบหาย ชิบหาย
แล้วก็เป็นเสียงดัง ลากยาว เหมือนเสียงไมโครโฟนหอน ฉันรีบปัดหูฟังออกจากตัวแล้วลุกพรวดขึ้น ตะโกนออกไปสุดเสียง
ครูคะ
ครูเงยหน้าขึ้นท่าทางตกใจ
มีอะไรคะ
แต่ฝ่ายที่ต้องตกใจกว่ากลับกลายเป็นฉัน เมื่อเงยหน้าขึ้นมองครูที่หน้าห้อง แล้วเห็นร่างใครอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวถักผมเปียเดี่ยวตรงยาว กระโปรงสีดำทรงสอบกำลังหันหลังเขียนตัวอักษรจีนบนกระดาน
นั่น คือใคร
ฉันชี้นิ้วไปข้างหน้ามือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้
ใคร อะไร ครูไม่เห็น
ฉันฟังครูพูดยังไม่ทันจบประโยค ร่างที่หันหลังอยู่เมื่อครู่ก็ค่อยๆหันมา ใบหน้าซีดปากดำสนิท ตาเขียวคล้ำ ค่อยๆแลบลิ้นออกมา เหยียดยาวเรื่อยๆ ยาวจนถึงหน้าอก ลิ้นนั้นดำสนิทราวกับถ่านไม้ หลังจากนั้นก็เหมือนโลกในตาเป็นสีเหลืองทั้งหมด ก่อนที่ฉันจะหมดสติไป หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาในห้องพยาบาล มีเพื่อนนั่งขนาบข้างสองคน เมื่อครูพยาบาลเห็นว่าฉันปลอดภัยดีแล้ว จึงถอยกลับไปนั่งที่โต๊ะด้านนอกต่อ รู้ตัวไหมเมื่อกี้เธอชักด้วยนะ กัดปากตัวเองจนเลือดไหลแถมมีเลือดกำเดาออกด้วย น่ากลัวมาก ครูเขาโทรแจ้งให้พ่อเธอมารับกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก็คงมาแหละ เขาสงสัยว่าไฟฟ้าจะรั่วมาช็อตเธอ ตอนนี้ปิดห้องแลบตรวจกันใหญ่ ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าให้เพื่อนสองคนนั้นฟังว่าเจอเรื่องแปลกๆในห้องนั้นอย่างไรบ้าง พอฟังจบเพื่อนทั้งสองคนมองหน้ากันไปมา ทำท่าเกี่ยงกันจนฉันต้องบอกว่าให้พูดออกมาเถอะ
ว่ากันว่าเมื่อปีที่แล้ว ครูสอนภาษาจีนของโรงเรียนเราที่เป็นคนจีนจริงๆ เคยมีเรื่องกับครูใหญ่คนก่อน ทะเลาะกันใหญ่โตที่ห้องแล็บนี่แหละ คนมาห้ามกันหลายคน ครูใหญ่ไล่ครูคนนั้นออก แต่ครูคนนั้นก็ยังด่าและสาปแช่งเป็นภาษาจีนดังลั่น วันต่อมาครูภาษาจีนถูกพบเป็นศพฟุบหน้าอยู่ที่โต๊ะในห้องแล็บภาษา ใบหน้าซีดเซียว ลิ้นดำเหมือนถูกยาพิษ เขียนคำสาปแช่งว่าขอให้ฉิบหายไว้บนกระดาน ใครๆก็สงสัยครูใหญ่ แต่สุดท้ายเขาก็สรุปกันว่าฆ่าตัวตาย
ฉันกลัวจนปลายมือปลายเท้าเย็นเฉียบ ประโยคต่อมายิ่งทำให้สั่นสะท้านไปถึงกระดูกด้วยความหวาดกลัว ขนพองสยองเกล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต
ที่สยองกว่านั้นคือต่อมาไม่ถึงเดือน ครูใหญ่ ลูก3คน เมีย รวมทั้งหมด5คน ตายโดยไม่รู้สาเหตุในบ้านพัก ทุกคนมีเลือดออกปาก จมูก ตาเบิกโพลง เหมือนกับว่าเพิ่งเห็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆก่อนที่จะขาดใจตายอย่างนั้นแหละ